บริษัท Gip แกรนด์อินเตอร์โปรดัก ทำการ ลงตู้ สูตรใหม่ ตัวนี้เป็น 18 นิ้วนะครับ
ลงได้อีก
มันจังบ่ได้ก้ม
ครับเทื่อสองใบเลยครับ
เอาสองใบเลยเหรอ
แม่นครับ
โอ้ย
เดินเต้า
ไป
เออใบ
เทื่อละใบนั่นละ
ไม่ใช่สองใบเลยโอ้
ไปล็อกนั่นละนั่น ตู้ 18 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็น ลำโพงนีโอ ครับ เดี๋ยวรอคนก่อน
หมุนตั้งหลัก
เหรอหมุนตั้งหลัก
ยกคนเดียวเดี๋ยวค่อย
เป็นตู้ตัวใหม่นะครับ มาเปิดตัวในงานเครื่องเสียงบุรีรัมย์ครับ เนี่ยกี่ใบนี่
สี่ใบครับ
สี่ใบ ตอนนี้สองใบแล้ว อีกสองใบอยู่ไหนครับ อยู่บนรถครับ เป็นตู้ตัวใหม่นะครับ 18 นิ้วครับ ดอกนีโอ จากบริษัท Gip นะครับ งานแรกครับ เปิดตัวงานแรกครับ น้ำหนักเบาครับนี่ สบายยกสบายครับ เบิ่งยกมือเดียว สบายเลย เป็นตัวใหม่ครับ
อย่างดีเพื่อนเดี๋ยวนี้ ตัวบ่เพื่อน
หัวปะ
ที่ลาก ยก ไปนี่ยก มาได้ได้ ไม่ยกกลาง มาเดี๋ยวเข้ากลางด้วยกัน ไปครับ ยกกลาง
ไหน
โอ้บินแล้วแทง
ปั๊ม
บ่ได้ มันต้องมันสองมือมันบ่ได้มันเอียง
เอียง เดี๋ยวปั๊มมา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 
ซีน่ะได้
บอกปั๊มครับ
อย่างนั้นเดี๋ยวพี่อยู่ตรงกลาง
นี่เด้ซีได้ซีคนได้อยู่ไป
มาแล้ว
เอา
ช่วยมาแล้ว
เออ
โลภแท้
<laughs>
เดินพอจุดกลาง หวานกรุบ
เอาวางไว้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยตั้งนะครับ หันหน้ามาทางเดียวกันไหมเผื่อคนมาถ่ายรูป
เอายางวางปะ
เออเอาไว้นี่แหละเอา ค่อยน่าสงสัย
ยางเรา
เป็นตู้18 นิ้วนะครับ เบาครับเบายกคนเดียวได้สบาย
เอาไว้สองตัว
power กี่ตัวครับนี่2 ตัว รอฟังครับ18 นิ้วครับจาก Gip ครับ
เอาไปว่า